สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อันไหน
ว่าไงครับน้องชาย
เสียงเขาเท่เลยครับสวัสดีเฉยๆครับสวัสดีสวัสดียินดีที่ได้รู้จักครับ
อ๋อเป็นหวัดไม่ดีอะน้อง
ครับครับผม
ใช่พี่ก็เป็นอยู่เนี่ย
ไป ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นหวัดนะพี่เป็นคนขี้เยส
โอ้โหเมืองนี้มันมีแต่คนโรคจิตงี้ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่มีพี่คนเดียวอะ
อ๋อผมอยากเป็นแบบพี่อ่ะ
เพราะพี่เป็นคนขี้เยส
พาผมไปขี้เกียจบ้างเลยพี่
แล้วหนึ่งสาวโทรมาพี่ต้องไปเยสแล้วแหละ
โอเคพี่
เพราะพี่เป็นคนขี้เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขี้เยสอย่างนี้น่ะ
เมืองนี้มันมีแบบมีแต่แบบเล่นจีบสาวอย่างเดียวใช่ไหมพี่
อืมมีพี่คนเดียวเนี่ยเดินปัญญาอ่อนเนี่ยฮัลโหลครับ
หาฟูด้วยดิ
เอออยู่อยู่กะลาดครับ เออกะลาดคาสิโนครับ
เฮียมันขโมยรถกู
ทำไมเสียงเบาจังครับ
เหรอคะเดี๋ยวไปแล้วนะคะ
อ๋อครับครับครับสาวโทรมาพี่ต้องไป เยส แล้วแหละ
โอเคพี่เจอกันพี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่
เจอกันเจอกัน
ชื่ออะไรพี่
นั่นดิพี่ชื่ออะไรวะ
พี่ชื่ออะไร
ตั้งชื่อให้หน่อยดิพี่จะไป
อยู่เท่าหัวงูโอเคปะ
ทางหัวงูโอเคโอเค
เฮ้ยไม่อยากรู้ชื่อกูเหรอ
ฮะเอาต้องอยากรู้ชื่อได้วยเหรอ
อ่ะพี่ชาย เอาไม่ต้องอยากอะไรพี่แต่จำหน้าผมไว้นะ
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยไม่จำ
อ๋อ
ทุกวันนี้กูยังจำหน้าแฟนตัวเองไม่ได้เนี่ย
ก็มึงขี้เกียจไงพี่มึงเลยจำใครไม่ได้
จริงๆเพราะพี่เป็นคนขี้เยสกูมีแฟนด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ไม่คิดจะห้ามกูเลยเหรอ
มีห้ามอ่ะเราชอบสายเดียวกันขี้เกียจเหมือนกัน
อืม ตอน เอา เอาถือถือว่าชมแล้วกัน
เฮ้ยกูเห็นรถถังพี่
แอดมินในชิบหาย
โอ้ยเฮีย เฮ้ยไปดิไปดิเฮียจีบดิจีบดิไปจีบมันดิ
ไม่เห็นเหรอนะเขาจีบอยู่นะ
โอ้โหสองตัวเลย
ใส่ดิใส่ดิรออะไรอ่ะ
ตัวเดียวไม่พอสองตัวเลย
เอ้าน้องนั่นเพื่อนเองนี่ น่ะสองตัวน่ะเพื่อนเองน่ะ เอ้ยโทษโทษน้องโทษโทษ
มานี่ดิ มึงมาดิดิไอ้ขี้แย
เดี๋ยวนะฮัลโหล
ลุง
โอ้และใช่ด้วยนะ
แล้วขึ้นถูกด้วยนะเอาดี ลุงขับให้หน่อยปวดฉี่
โอเคครับ กระลาดกลางมันอยู่ไหนวะ
นะคะ
ฮัลโหลครับกระลาดกลางมันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อบอกว่าหมาข้างๆตัวหนูเหมือนหมาในปากพี่
อ๋อกระลาดกลางอยู่กับหมาอะไรวะเนี่ย